พี่ทิพย์คะ ฝากบอกคนแถวนี้ด้วยนะคะ ว่าซื้อหน้านิ่งให้แบบนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกัน ต่อไปนี้เวลาพอใจมีปัญหาอะไร พอใจก็จะคุยกับพี่หน้านิ่ง
ต่อ
หืม
ต่อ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 ทำดีมากเลยอ่ะ น่ารักที่สุดเลย
เดี๋ยวเทปทำดีอะไร ต่อยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
อย่ามาทำเป็นฟอร์มค่ะ ซื้อของมาง้อน้องพอใจด้วย
ฮะ อย่าบอกนะว่าพอใจนะว่าผมซื้อหน้านิ่งมาง้อเขาอะ
ฮะ อย่าบอกนะคะว่าน้องต่อไม่ได้ซื้อมาง้อน้องพอใจอ่ะ
จะง้อทำไมก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
สวยแล้วกู
อย่าบอกนะว่าพี่ก๊อฟไปบอกว่าผมซื้อหน้านิ่งมาง้อเขาอะ
ครับผม
ไม่ตลกนะพี่ก๊อฟไปเอาคืนมาเลยที่ผมซื้อหน้านิ่งมาเพราะผมต้องไปให้ลูกสาวของลูกค้าวันนี้
น้องทิพย์ค่ะน้องทิพย์ต้องบอกน้องพอใจแล้วล่ะ
พี่ทิพย์คะ ฝากบอกคนแถวนี้ด้วยนะคะ ว่าซื้อหน้านิ่งให้แบบนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกัน ต่อไปนี้เวลาพอใจมีปัญหาอะไร พอใจก็จะคุยกับพี่หน้านิ่ง
น้องทิพย์ทำไมไม่บอกน้องพอใจไปล่ะคะว่าน้องต่อเขาไม่ได้ซื้อมาให้น้องพอใจ
ก็คือที่พูดไปน้องพอใจเขาก็ต้องโกรธต่อเพิ่มมาสิ
ก็จริง น้องต่อคะ ซื้อตัวใหม่เถอะนะคะตัวเนี้ยถือซะว่าซื้อมาง้อน้องพอใจเนาะ
เฮ้ยเต๋า ไอ้อาร์ตทอยหน้านิ่งสีฟ้าที่กูซื้อไปอ่ะมึงยังพอมีเหลือไหมว่ากูต้องซื้อเพิ่มตัวนั้นถูกพอใจแฮปไปแล้วอ่ะ ฮะ หมดทุกสีเลยเหรอวะ มันไม่ทันไงกูรอรถใหม่ไม่ได้ว่ะกูต้องใช้วันนี้ แค่นี้นะ ไง
เอาไงล่ะทีนี้
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด